งะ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 งือ
หรือเราจะเอาของที่จำเป็นอะไรที่ไม่จำแต่มันก็จำเป็นทุกอย่างแหละกูว่าอันนี้ขนาดเล็กใช่ป่ะแทน
เอาไซส์สองมาดีกว่าพี่ ใช่ขนาดเล็กแล้วก็เป็นไซส์สองพี่อ่ะผม ready แล้วครับพี่
อ่ะไปไปไปเราเก็บเลเวลก่อนพอเลเวลหลังๆเนี่ยเราน่าจะเจอขนาดใหญ่
ประเด็นสำคัญอะกูกลัวมันจะมีผีสองตัวไอ้เหี้ย
หืมมีด้วยเหรอพี่
แบบแบบแบบเลเวลหลังๆอะไม่แน่ไงแห่แห่ออกมานี่ช็อกเลยสัตว์กูบอกเลย
แน่ <laughs> ดู something แม่งปุบปับปุบปับเราทำ quest ให้ครบอะเราจะได้เก็บตังค์ต่อ ให้ผีทำอีเวนต์ถ่ายน้ำสกปรกแล้วก็ถ่ายรูปผีละ อ่า set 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 กล้องเซตอะไร
เป็น
อ่ะผมผมเปิดกล้องให้ทุกคนแล้ว
เอ่อ strong light นี่ใครเอาไปวะ
แต่
ผมเอามา
อ่ะผมเอง
กูกูกลัวไป
โอเคโอเคงั้นอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ไม่เอาไฟฉายไปนะเดี๋ยวพี่จะอาศัย strong light อะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอากล้องที่ต้อง
อ๋อ
capture ไปแล้วก็กูเอา อี เอ็มเอฟไปแล้วก็ตรวจ
ผมเอาหนังสือไปผม ยู วี หนังสือไฟฉาย
โอเค
อ่ะโอเค
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่มีเทอร์โมมิเตอร์
ใครหยิบไม้กางเขนผมไปเนี่ยพี่
<laughs> ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
เออจุดจุดเทียนให้ผมหน่อยพี่จุดเทียนให้ผมหน่อยครับพี่ใช่เดี๋ยวผมเอาเทียนไปด้วยเผื่อไฟทุกคนดับ
เอออ่ะงั้นไป จุดเทียนเหรอ โอเคอ่ะ
อืมโอเค
และเทียนมันสามารถสลับถืออันอื่นได้ด้วย
ไปไปไป
เอาเทียนถึงก็ดับไปเลย
คือมึงต้องถือเทียนอย่างเดียวว่างั้น
ไม่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปด้วยเดี๋ยวเอาไปด้วย
ไม่ใช่ มาตามความจริงอ่ะถ้าเอาเทียนเก็บใส่กระเป๋ามันก็ไม่ไม่ขากางเกงไม่ได้
เออ <laughs> โอเคนะพร้อมนะ
มาสมจริง อ่ะยังไม่ถือกล้องไปเลยพวกมึงมีกล้องสี่ตัว อ๋อนี่บ้านเดิมเหรอวะ
บ้านเดิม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 
มีกุญแจป่ะพี่
มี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 กูนี่ไปละ
โอเครีบเปิดเลย
โอเคตั้งตั้งตั้งกล้องไว้เลยเดี๋ยวกูตั้งกล้องชั้นสองให้
อ่าใครมีใครเจอห้องน้ำเปิดน้ำไว้ในอ่างเลยนะครับทุกคน
โอเค
ได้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  ห้องมืดเกิน
ผมไปชั้นสองเลยแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวสำรวจลงรถฮะ
ขึ้นมาชั้นสองเปิด
อ่ากูลงใต้ดินให้แป๊บนึงจะเผื่อเจอของ
โอเคโอเคโอเคเพราะว่าห้านาทีนี้มันไม่มีอะไรอยู่แน่นอน อุ๊ย
อุ้ย ให้ดับไฟอ่ะ
มันมีแล้วเหรอ ไม่ใช่กูแน่นอน
ใคร อ้าวชิบหายแล้ว
มันมีเร็วไปไหม
ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เฮ้ยตัวนี้มีกุญแจ
อ่าอ่าพวกกุญแจมันไม่มีไม่มีประโยชน์ว่ะเปิดไฟได้เลยนะครูสับคัดเอาละ
โอเคโอเคโอเค
โอเค
เปิดเปิดเปิดก่อนเปิดก่อนไม่มองไม่เห็นกูไม่ได้เอาไฟฉายมา โอเค
เปิดน้ำไว้ก่อนใช่ เพราะว่า quest เรา
ไม่ไม่เจอ ไม่เจอปริ้นเลยอะ
ถ้าไม่เจอแบบเนี้ยกูมีความรู้สึกเหมือนเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นลางบอกเหตุกูเองอะว่า
มาทางนี้หน่อยพี่มาทางนี้หน่อย
ได้ได้ได้
E อี เอ็ม เอฟ อะน่าจะใช้ได้
กูกูใช้เครื่อง อี เอ็ม เอฟ นะ
ดาบอีกแล้ว
อุ้ยไฟดับแล้ว
คือเปิดเยอะเกินแล้วมันดับเหรอ
ไม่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 มันเป็นพลังงานบางอย่าง
ไม่ใช่ ใช่ผีดับหรือเปล่า
ไอ้มัน
นี่เรายังไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าแบบมันอยู่ในห้องไหนอะ
ใช่ใช่ใช่ ดูดูฟิงเอ่อ fingerprint ตรงประตูอ่ะส่วนมาก fingerprint มักจะแปะตรงประตู
ไม่ ผมทุกห้องเลยนะพี่
ไม่มีใช่ไหม
ข้างบนแต่ข้างล่างยังข้างบนก็ทุกห้องพี่เดินข้างล่างกับผมหน่อยดิ
โอเคโอเคลง อ่าเนี่ยตามมาอยู่ตามอยู่
ส่อง fingerprint ข้างล่างหน่อย
มีเวลาอยู่นะตอนนี้มีเวลาอยู่
อ่าลงไปข้างล่างละ
มีเวลาอีกสองนาที
ได้ได้ได้กูรีบเปิดทุกอย่างอยู่นะ กล้องกูต้องตั้งไว้ไหนวะเนี่ยกูไม่เข้าใจเลยเนี่ย
พี่แทนพี่ลงไปไหนเนี่ย
เออ
อ้าวชั้นล่างไง
อ่าโอเคโอเค
ไม่มีเนาะไม่มี fingerprint เลย
ใครเปิดน้ำอ่ะ
ไม่มีนะพี่
มันเปิดไว้อยู่แล้วป่ะ เฮ้ยเหี้ย ทีวีติด
ผมเปิดไฟพี่ผมเปิดไฟ
เดินทัวร์ชั้นหนึ่งแป๊บหนึ่งดิพี่
ได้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 
เฮ้ยแต่ว่าประเด็นสำคัญเนี่ยที่เรามันยังไม่เจอเรายังไม่เจอกระดูกเลยนะ
อืม
ห้องนี้เปิดได้ปะเนี่ย
ใช่
ไม่ได้
ทำไมไม่เจอเบาะแสอะไรเลยรอบนี้
ยากไอ้เหี้ย
มันต้องเอา อี เอ็มเอฟ
ยากละ
มาเอาอี
ไม่ยากเลย
เอ็ม เอฟ มาตรวจเว้ย
อืมผมว่าออกไปนั่นก่อนเดี๋ยว
กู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 เดินกูเดินกูเดินทั่วเลยตอนนี้เอเว็บอ่ะ
ทำไมมันเริ่มยากขึ้นวะ ใช่ครับตกใจเสียทรัพย์
เฮ้ยทำไมเหมือนได้ยินเสียง
ไม่ไม่ไม่พี่เปิดวิทยุเมื่อกี้เนี่ย
เอาผมเปิดเองพี่
เปิดเปิดไฟทุกห้องเพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้เลยว่า มันคืออะไร
อ่าตามกูมาก่อนกู
อุ้ยเสียง
ใครเปิดวิทยุอ่ะ
ผมเองพี่
ไม่ชั้นสองนะ
อ๋อผมเปล่าพี่
ชั้นสองพี่อยู่คนเดียวพี่ตอนเนี้ย
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
เออผมได้ยินเสียงคนคุยกับผมว่ะ
ตรงไหนเพื่อน
พูดเดอะดาวอะไรสักอย่างหนึ่ง
วิทยุวิทยุ
ชั้นสองตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหน
นี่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 ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ห้องเหี้ยอีกแล้วห้อง
เอากล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาหยิบกล้องมาหนึ่ง
ฮัลโหล
แต่แต่เมื่อกี้ที่ได้ยินมันมีเสียงคนพูดข้างล่างนะ
ใช่พี่
อ่าเป็นเป็นเสียงวิทยุเป็นเสียงวิทยุ เนี่ยเนี่ย เท่าไหร่วะเนี่ย
ห้องนี้เหรอพี่
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้สาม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 
งั้นผม
เดี๋ยวเอากล้องตั้งเอากล้องตั้งเอากล้องตั้ง
วางหนังสือปลายเตียง
ไม่แน่อาจจะเป็นเฉดเพราะว่ามันออกมายากเงี้ย
แป๊บนึงกูเปิดน้ำอยู่เผื่อน้ำดำนี่มันมีห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำลับ
โอเค โอ
รถไฟ
นี่ไงไฟกระ
เคโอเค
นั่นเหรอ
พริบไฟกระพริบแป๊บนึงรอกูก่อนอย่าเพิ่งออกนะ
เฮ้ย
กูสามดาวสามดาว
โอเค
ไม่ใช่ไก่ย่างแต่สามดาวตอนนี้
โอเค
โอเคโอเคกูตั้งกล้องกูตั้งกล้องไว้ละกูตั้งกล้องไว้ละ
กูไม่ได้ตื่นเต้น
เออ
ฮัลโหล
เออ
เพราะมันอยู่ในห้องน้ำว่ะไอ้เหี้ย
ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำมันแคบนะ
เนี่ย
ฮัลโหล
เนี่ยเสียงในห้องน้ำ
ไม่เป็นไรกูกูตั้งกล้องไว้แล้วกูตั้งกล้องไว้แล้วตรงห้องน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวกูตั้งกล้องไว้ทีนึง
ถ้าเราเอาไปตั้งในห้องน้ำอันหนึ่งแล้วมาตั้งห้องนี้อันหนึ่งเลยได้ปะ
เฮ้ยเนี่ยไอหมูไอสัตว์ดูดิดูเดี๋ยวดูดูกูเข้าห้องน้ำนะ
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวกูเออเออเออห้องน้ำอันหนึ่ง
นี่นี่นี่
แปะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมเอาหนังสือวางไว้ในตรงอ่างล้างหน้า
อ่ะกูตั้งกล้องไว้อย่างนี้นะ
อุ้ย มันดับไฟ
โอเคงั้นเรา
อ๋อ
เฮ้ย
เรารีบออกก่อน
เปล่าแจ็คกี้ปิด
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เรารีบออกก่อนเอาเอาสมุดวางเอาสมุดวางยัง
วางอยู่ในห้องน้ำพี่อยู่ในห้องน้ำอะ
โอเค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 อาจจะเป็นเฉดหรืออะไรเดี๋ยวเราส่งมาทีละคน
รีเซ็ต
อ๋อมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
กูลงมา
อยู่ลงมาแล้วพี่
อยู่ชั้นล่างแล้ว
ละลงมาละ
โอ้โห ดีว่า
ลงมาพี่ลงมาเฮ้ยประตูล็อก
เฮ้ยกูไม่รู้หยิบ
อ๋อไม่ไม่ได้ล็อกพี่พี่ปิดเองพี่ปิดเอง
โอ้โห
อี เอ็ม เอฟ มันยังไม่ห้า
ไม่ห้าใช่ป่ะ
ไม่ให้
ยากว่ะตอนนี้โคตรยากเลย
ไม่มีไม่มี Ghost Orb
พี่แทนนี่ตั้งเก้าสิบสี่นะไปเลยพี่
โอ้โห
แต่นี่เท่าไหร่นะ
เก้าสิบสี่
เดี๋ยวนะผมก็อยู่ในนั้นตั้งนานนะ
เอาเอา spirit box ไป
พี่
spirit box ไปแทน
ใช่เหรอพี่
ไอ้แทนไม่ได้รับพลังงานเลยนะ
แล้วคือผมไปคนเดียวเหรอ
ใช่ใช่เผื่อเป็นเฉด
อย่างแรกที่มึงต้องทำนะห้องนั้นอ่ะมึงเดินเข้าไปในห้องน้ำเลยแล้วดูน้ำแล้วก็ถ่ายรูปน้ำมาเลย
เออไอแทนมึงมึงมีเทียนแล้วมีอะไรอีก
นี่แต่ ผม มีเทียนมีไอที่พูดกับผีแล้วก็มีไฟฉาย
อ่ะ ไฟฉายไม่ต้องดิเพราะมึงมีเทียนแล้วเนี่ย
ครบเลยดีกว่า
เฮ้ยพี่แต่คือตอนเดินขึ้นไปมันนั่นนะไม่งั้น
เอาเทียบ
ผี
ผมเออ
ไม่ใช่
พี่เอาไฟฉายผมไปไฟฉายผมไฟฉายใหญ่เอาไป
เอาเอาเอาเทียนออก ไม่ไม่พี่พี่มีไฟฉายใหญ่
แล้วก็เอากล้องนี้ไปอีกอันหนึ่ง
หืมครบเลยเหรอพี่
อ่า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 เผื่อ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 น้ำในน้ำอะไรนี่ไป
อ่ะกูโดนสายมันเดี๋ยวกูไปวางเทียนที่ก่อนแล้วนั้น
แต่แต่ถ้าเฉด
เอ่อลองลองลองดูเผื่อเผื่อมุม
พี่เสมพี่เสมมาผมเหอะพี่
นี่ไงพี่พี่นำทางมาแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่วางเทียนไว้ตรงนี้นะแต่แทนจะได้ไม่กลัว
แต่แต่
ไม่แต่พี่ห้ามออกไม่พี่พี่ไปกับผม
ปึ๊บ
อ๋อไอในในห้องน้ำนี่มันวาง
พี่พี่อยู่พี่อยู่หน้าห้องพี่อยู่
ที่ไม่ได้วางหันหน้าเข้าห้องน้ำนะ
คือกล้องในห้องน้ำมันเบี้ยวอยู่อะพี่
เอ่อไอแทนปรับกล้องในห้องน้ำด้วย
เอา
แทนเข้าไปดู
ว่าว่า
ผมมือเต็มพี่พี่พี่เสมพี่เสม
แทนเข้าไปดูในห้องน้ำหน่อยกล้องไหน
กล้องในห้องน้ำพี่
เออในห้องน้ำอ่ะ
ให้มันเห็นในตัวห้องน้ำอะตอนนี้มันหันออกนอกห้องน้ำ
ให้ให้ ให้มันเห็น น้ำเพราะว่า
โอเคเดี๋ยวจัดการนะ
เออเออโอเค
อุ้ยอุ้ยตะกี้ใครเสียงอะไรอะ
กูนี่แหละไอ้เหี้ย
Do something
ไม่เห็นเลยเลยวะพี่
ดูเฮียอะไรกูวางกล้องอยู่ไอ้เฮียมึงดูอะไรตอนนี้
อุ้ยเดทไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ได้ได้
ไม่เอาอะไรเกิด
อะไร
ไม่เขียนไม่เขียนเดทแล้วพี่
อะไรขึ้น
ฮะ
อ่ะมันเขียนสมุดเขียนสมุดมันเขียนสมุด
เขียนว่าอะไร
เขียนเดท
เดทเดท
โอ้โห
เดท เดี๋ยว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 ตอนนี้เรามีแค่
ไม่ไม่ใช่เฉดไม่เฉดเอ้ยใช่อาจจะเป็นเฉดเฉดเขียนได้
แสงเดียว
พี่พี่ผมไม่เอาแล้วมันมันเขียนตายอะพี่
มันตายแค่ในเกมไอ้แทนใจเย็น
เราเจอเบาะแสอื่นไหม
มีแค่ ghost writing นะตอนนี้
มีแค่ ghost writing อยู่
ถ้าสมมติว่าเป็นเฉดใช่ไหม เฉดต้องอยู่ด้วยกันอย่างแรกแต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันเฉดจะไม่ปรากฏตัวออกมาเพราะฉะนั้นเราก็จะสื่อสารอะไรไม่ได้
แต่เมื่อกี้ อยู่สองคนแล้วมันตอบนะ
เมื่อกี้มันพูดเหรอพี่
เหมือนได้ยินนะ
เอ้ยมันไม่ได้พูดแต่ว่าเออเหมือนมันพูดว่ะ
เหมือนมันพูดพี่
เหมือนได้ยินเสียงแบบ ว้าวว้าวว้าวอย่างเงี้ย
ต้องจะเป็นเป็นสปินดิเอ้ยเป็น spirit box อะมันถึงจะ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยกูลิ้นกูพันหมดแล้วตอนนี้
มึงทำเหมือนนี่ป่ะมึงดูกล้องนี้ก่อนมึงดูกล้องนี้ก่อนกูมีเหมือนล่าท้าผีของจริง
อ่าอ่าอ่า
อ่า ใครฆ่าฆ่าหัวน้อยสุดลงไปนั่งในอ่างเปล่า
ถ้าหัวน้อยสุดคือ
ฆ่าหัวฆ่าสมองอ่ะ
โอ้
อ่ะกูบอกให้ตัวเองลงไปทำไมเนี่ย
<laughs>
เอางี้ดีกว่าเสมึงไปก่อนเลยมึงไปคุยก่อนเลย
ไป
กูคุยที่อะไรกันกูไปวางกล้องกูจะต้องคุยอีกเหรอเอาโอเคเดี๋ยวกูคุยคุยก่อนนะอ่ะ
อ่าอ่าอ่ากูคุยออกแล้ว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 เดี๋ยวเราจะดูว่าค่าประสาทของมึงเนี่ยมันเท่าไหร่ถ้ามัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปด้วยผมไปด้วย
ไม่
อันตรายเดี๋ยวกูเรียกมึงออก
มานี่พวกมึงมานั่งนี่ก่อน
กันอะ
อ๋อเหรอโอเค
มานั่งคุยกับกูก่อน
เออว่า
มาเดินมานี่เดินมานี่เดินมานั่งด้วยกันก่อนเราจะได้คุยกันรู้เรื่องประชุมประชุม
อะไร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 อ่าเอาไงเอาไง
ไอ้แทนนั่งรอบนี้กูจะเข้าไปสองครั้งติดแล้วกูจะเป็นพี่แท็กยาวๆเข้าใจไหม
โอเคโอเคโอเค
เอ่อผมก็จะเข้าสองรอบติดแล้วผมจะเป็นเจนยันทิพย์ต่อเข้าใจ
โอเคโอเค
โอเค
ไหม
เออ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 
มึง โอเคกูเข้าไปก่อน
กูมาเป็นพี่ป๋องก็ได้กูเป็นพี่พี่พี่ป๋องก่อนไอ้แทนมึงมึงมึงพกกล้องไปใช่ป่ะ
คือ
ใช่พี่
โอเค
สรุปนี่คือห้องน้ำใช่ไหมที่กูต้องเข้าไปอ่ะ
มึงห้องน้ำแล้วก็ปิดประตูไอ้แทนอยู่ในห้องเดียวกันนั่นแหละแต่อยู่ข้างนอกอ่ะ
โอเคได้พี่
ปิดประตู
ไอ้แทน ไอ้แทนถ้ากูร้องมึงเปิดประตูห้องน้ำให้กูเข้าใจไหมกูจะไม่เปิดนะ
ฮะ ได้ได้ได้
เดี๋ยวแม่งเปิดทับกันเข้าใจไหม
โอเคโอเคโอเค
มึงต้องเปิดห้องน้ำให้กูนะ
เออเออ
โอเคได้พี่
เออเออ
พี่ แต่คือมันเขียนเดทเลยนะพี่
เออเออเออ
เออมันก็เขียนอย่างนี้ตลอด
เออตายกู
อ่ะไอ้เสมึงอยู่ในนั้นไว้
เออ
ไอ้แทนมึงปิดประตู
ผมปิดอ้า
กูเจอกูเจอกูอยู่ข้างหลังกู
อะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้ายกูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยมึงขึ้นมามึงขึ้นมาไอ้ส้นตีน
ถ่ายถ่ายทันเปล่าแทนถ่ายทันเปล่า
ถ่ายติดถ่ายติด
ติดเปล่าติดเปล่า
มึงขึ้นมาไอ้เหี้ย
พี่เจมส์อย่าวิ่งเดี๋ยวผีมันตามผม
มึงขึ้นมา ไอ้เหี้ยกูบอกเลยมึงขึ้นมามึงมารับประสบการณ์มึงมารับประสบการณ์ทิ้งทุกอย่างกูทิ้งทุกอย่างกูเป็นพี่แท็กแล้วพอ
<laughs> พี่ดูรูปในกล้องดูรูปในกล้องดิเชี่ยมาก
พอมึงกับกูไม่คุยกันแล้ว
โอ้โห
พี่
แล้วกูนั่งอยู่ตรงนั้นไอ้เหี้ยโผล่หน้ากูเลย
เป็นตัว
<laughs>
คือไอ้เหี้ยคือเฉดว่าเฉดเป็นเฉดได้ปะวะ
มึงไม่ต้องวิเคราะห์มึงเข้าไปเจอก่อน
เข้าไปเข้าไปคุยก่อนพี่
มึงวิเคราะห์อะไรหมู
ตอนนี้มีเบาะแสอะไรบ้าง
มีแต่ Ghost Writing ยู วี กูไม่รู้ตอนเนี้ยกูเป็นพี่แท็กกูไม่รู้
ใช่ต้องไปเช็คเองพี่
โอ้โหเย็ดแม่
อี เอ็มเอฟ
โอ้เมื่อกี้มึงเจอ
ด้วยหรือเปล่า
สมองมึงเสียไปแทน
ฮะมันก็นิดนึงพี่
ไม่หมายถึงว่านอกเกมอ่ะ
มันมันมันร้อนอยู่พี่ผมขนลุกแล้วฮะตอนเนี้ย
เอฟคือตอนเนี้ยเราต้องเข้าไปดูว่ามีลายนิ้วมือหรือเปล่า
ต่อมาเนี่ยมึงเอากล้องเข้าไปมันมี Dirty Water มึงเข้าไปดูก่อนกูว่าน่าจะ
มันมี dirty ใช่ไหมมันมี dirty ใช่ไหม
ไปเข้าไปถ่าย Dirty Water ก่อนแต่ว่ากูบอกก่อนเลยนะมันยืนข้างอ่างน้ำนะครั้งเดียวที่กูเจอ
อ่ะอย่างงั้นเดี๋ยวกู
มึงดู Dirty ดีๆ
เหี้ยรูปโคตรน่ากลัวเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
พี่ พี่ตะกี้ผมเกือบแบบผมเกือบถ่ายรูปไม่ทันอ่ะ
ล่าท้าผีของจริงกูบอกเลยจังหวะเนี้ย
โอเคโอเคเดี๋ยวกูจะเข้าไปถ่ายรูป Dirty Water
มึงเข้าไปคุยกันมึงเข้าไปคุยกับมันด้วยกูเปิดสัญญาณไอ้ตัว Spirit Box แล้วมันเจอ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เอ้ยใช้ spirit box ด้วยตรงนี้เนี่ยบนพื้น
กู กูเข้าไปนั่งตรงชักโครกอ่ะ มึงเคยเดินสงกรานต์สีลมป่ะเมื่อกี้เบียดอย่างนั้นเลยกูต้องเบียดเขาออกมา
เออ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 เอาเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวกูไปกับไอ้ไอ้ไอ้แอป
อ่ะมึงเข้าไปนั่งตรงชักโครกบอกเลยประสบการณ์นี้มึงได้เจอบอกเลยประสบ
<laughs>
ว่ามีนี่ป่ะมีมี ยู วี ใช่ป่ะ
มีพี่มีมี ยู วี ไฟฉายแค่นั้นพี่อีกอันหนึ่ง
นี่นี่
เอาเอา
หนึ่งว่าง
spirit box ไป
อ้าวเราไม่ ได้มีอยู่แล้วในนั้นเหรอพี่
spirit box
เดี๋ยวสปิริต
พี่ออกมาพี่ออกมาพี่ป๋อง
เอ้ยผมเป็นพี่แท็กคุณคือเจนผมเป็นพี่แท็กพี่แท็ก
เอ่อ อ๋อ พี่แท็กตะกี้นี่คือเราได้สัญญาณแรงมากนะเซนเจนนี่คือบอกอย่างดีเลย
เออผีชื่ออะไรนะพี่
โอ้โหมึงยังจะเรียกชื่ออีกเหรอกูยังไม่ได้เรียกชื่อ
<laughs>
เออ
สักคำ
เอา
เฮีย
ตรงไหนวะ
ชื่อมาพี่เอาชื่อมา
มาการเลตโจนมาการเลตโจนมาการเลตโจนเออห้องแถวๆนั้นแหละมึงเดินเข้ามาโอเคเราไปต่อที่ห้องน้ำโอเค
โอ้โห
มึงเข้าไปตรงชักโครกแล้วมึงก็นั่งแล้วหันหน้าตรงประตูห้องน้ำนั่นแหละแล้วมึงเปิดไอไอ spirit box
มาร์กาเร็ตโจนส์
อืม
อ่ามึงเข้าไปก่อนเข้าไปนั่งอ่าแล้วปิดไฟนั่นแหละมึงนั่งมึงได้มุมกูแล้วใช่ไหมมึงนั่งนั่งเลยนั่ง
ไอ้สัตว์
Can we talk?
เออ
Can we talk? Can you hear us?
ไม่ไม่มึงต้องเข้าไปในห้องน้ำทั้งคู่
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้คือ activity นี่คือแบบ
แล้วปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
Margaret Jones.
นั้นมากเลย ปิดไฟปิดไฟพี่ปิดไฟ
มาร์กาเร็ตโจนส์ ฮัลโหล How old are you มาร์กาเร็ตโจนส์
ทำไมพวกมึงไม่เจออะไรวะเอ้ย ไม่ใช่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 ไอ้อ้ำอ่ะมันพูดไอ้นี่ไม่ได้มันไม่มีใครได้ยินจำได้ไหมไมค์ในนี้มันทำไม่ได้
Where are you ไม่ ผม ผมทำได้ปกติมันก็ตอบนะพี่
ใช่
ให้กูลองพูดไหม
อ่ะอ่ะพี่ลองพูด
มาร์กาเร็ตโจนส์
นั่นแหละนั่นอันนั้นได้ยินจริง
What do you want มึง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 ดูมึงดูมึงดูกล้องกล้องกล้องข้างนอกหน่อยมีไหม
แป๊บนึงกูดูให้
ดูกล้องข้างนอกโอเค
มาร์กาเร็ตโจน
วิวิวิทยุเปิด
เออเออเออ
ไม่มีไม่มีไม่มี
Where are you
อ๋อข้างนอกมันยังไม่ได้ปิดประตูเฮียมันต้องปิดประตูข้างนอกก่อน
ไม่ต้องปิดแล้ว
ปิดปิดห้องน้ำปิดประตูห้องน้ำได้ไหม
ปิดประตูห้องน้ำ
เออปิดประตูน้ำพี่หน่อยได้ไหม
ไม่
<laughs>
<laughs>
ไม่
อุ้ยสิบแล้วอือหือ
สิบแล้วสิบแล้ว
อุ้ยไฟกระพริบ
เรียก
มาร์กาเร็ตโจนส์
เรียกเรียกหน่อย
What do you want
นั่นแหละ เออเออโอ้สิบยาวสิบยาวสิบยาวมันสนุก
Do
อืม
กับมึงแน่นอน
something please
ดู something ดู something
ไฟหายกระพริบแล้ว
เออตกแล้วเมื่อกี้สิบแล้วก็ตก
ใช่
ตกใช่ไหม
ใช่
มันไม่ตอบอ่ะพี่เห็นปะ
มีอะไรแล้วอ่ะไม่น่ามีอะไรละ
เราขาดอยู่สองข้อเลยอ่ะเรามีแค่ Ghost Writing ตอนเนี้ยและที่เหลือไม่มีเลย
อ๋อเดี๋ยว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 ไอเอา ยู วี มาอันนี้ไหมมี ยู วี ไหม
อ่าอ่าใช่ใช่เราขาดอยู่
ไม่มี มันอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะพี่ใครวางไว้ไหนไม่รู้อ๋อนู่นมันอยู่บนหัวเตียงมันอยู่บนหัวเตียง
ยู อ่า ยูวีไม่ได้อยู่
พี่เก็บได้ปะ
โอเค
มีเหรอ
เออแล้วเราไม่เห็น Spirit Orb ด้วยนะ ถ้า ยู วีลองดูที่หน้าประตูห้องน้ำดูซิ
ใช่
ไม่มีอุ้ยกระพริบกระพริบ
ชิบหายละ
เข้าไปในห้องน้ำพี่เข้าไปใน
เออสิบแล้วสิบแล้ว
อ้าเชียเชียกูโดนแล้ว
ฮะ
แทนโดนได้ไงอ่ะ
ฮะ
ไอ้แดนไปดูตรงไหนเนี่ย
เชี่ยดูหน้าบ้านพี่ไอ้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 หน้านั่นตะเกีย
พี่เข้ามาทำไมอ่ะ
พี่เข้ามาจะหยิบ ยู วีให้
เฮ้ยมันเปิดประตูมันแง้มประตู
ไม่ไม่ไม่พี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 ่
<laughs>
สัตว์เลย
ไอ้แทน
เยอะ
มึง
แสดงว่าผีมันจะโจมตีคนเดียวเว้ย
อาจจะใช่ลองลองดูเลยว่ามี fingerprint อะไรหรือเปล่า
ไม่มีพี่ดูแล้วเมื่อกี้
ไออากาศเย็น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 
โอเคอากาศเย็น
ออกออกก่อนพี่ออกก่อนออกก่อน
เติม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 ออกก่อนออกก่อนออกก่อน
เฮียมีคนตายเฉย
และไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้แทน อยู่ดีไม่ว่าดีเดินไปส่งเขาก็ตาย
ไม่ผมจะหยิบยูวีให้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยอยู่
เชี่ยเอ้ย
ไปถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
เอาถ่ายรูปศพถ่ายรูปศพ
เจ๊มาด้วยมาด้วย
<laughs>
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
นี่ถ่ายรูปกดปุ่มอะไรนะ
โอ้ยกดกดกดคลิกขวามั้ง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเค
มันต้องเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปวัดแต่แรกวะพี่แบบถ้าเราเอาเข้าไปแต่แรกเราอาจจะรู้แต่แรก
อ๋อเออ
แต่ความรู้สึกกูอ่ะน่าจะเป็นยูริเอะนะเพราะว่า demon มันต้องตอบเราตั้งนานแล้ว
แล้วยูริเอะเขียนปะ
มันเขียน dead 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 อ่ะอาจจะเป็น
เขียน Demon มันต้องตอบเราเล่นกับเราแล้วอะเรื่องคำพูดคุยอะ
อ่าอ่าอ่ายูริเอะ
ยูเลอิ
ยูริยูริ
ยูเลอิ
คนใดที่สุดเจียว
เออนั่นแหละ
แต่แป๊บนึงพี่ผมเปลี่ยนเป็นยูเลอีก่อน
อ่ายูเลอีนะ ยูเลอีมันต้องเจออะไรวะเอ่ออะไรบ้าง ghost orb เหรอ
เออ เออ ghost orb แต่คือเราไม่เจอไง
แล้วเราต้องใส่ป่ะเราใส่ ghost orb ไปเลยป่ะ
ใส่ไปก็ได้พี่ถ้าเรา confirm มัน
อืม
เออ
อ่ะ
โอเค
มึงเป็นผีแล้วมึงยังจะใส่ทำไมอ่ะ
เอาไม่ได้เหรอพี่
เอาใส่
ใส่ได้ใส่ได้เราเล่น
โอเคนะใส่แล้วนะ
โอเค
ประสาทจะแดกไอ้สัตว์เออ
เชี่ย
ตายหน้าประตูเฮีย
อือหือ
มึงกล้าพูดประสาทจะแดกกูเนี่ยประสาทจะแดกของจริงช็อตเมื่อกี้
พี่แล้วคือแบบแม่งผมกำลังจะไปช่วย
ไม่ได้แทนมึงไปโดนได้ไงอ่ะมึงไม่ได้อยู่ใน area ที่นี่เลยนะ
เออ
Demon
Demon ในสัตว์
ไม่มันไม่พูดเล่นกับเราเลยนะเว้ยที่หลังมันต้องไปคุยดีๆกว่านี้อ่ะแบบ
ไอ้แทน ใช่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 เพราะ Demon ต้องคุยเยอะเลยอ่ะ แต่มันไม่ตอบไงคือกูก็พูดหลายอันแล้วนะหรือจุดที่กูยืนน่ะมันไม่ใช่จุดที่ Demon มันโผล่มา
ก็มีสิทธินะแต่ว่ากูอ่ะเจอตรงนั้นไง
ไม่แต่ไอ
นี่มาดูรูปนี้
พี่เสมตอนที่พี่อยู่ในห้องน้ำอ่ะผีอ่ะมันจะมาหาผมนะเหมือนมองมาทางผมอ่ะ
ก็เนี่ยมึงดูนี่มึงดูรูปนี้
เนี่ยรูปร่างเนี่ยที่ผมถ่ายได้อ่ะแล้วคือเหมือนผีมองทางผมแล้วพอพี่เสมออกมาคือผีมันก็ไม่ได้ตามแล้วอ่ะแต่แกคือผมอาจจะไปหยิบ ยู วี ให้พี่เดินขึ้นมาชั้นสองแล้วแล้วอยู่ๆอ่ะเจอผีตรงกลางอ่ะผมรีบถอยแล้วก็รีบลงบันไดมาแล้วก็แบบจะออกประตูแล้วคือไม่ทัน
ไม่น่ากลัวจังวะ
แม่งหลอนสัตว์เลยพี่
ในกล้องมึงไม่เห็นเหรอ
ไม่ผมไม่ได้เอาอะไรไปเลยผมจะหยิบ ยู วี ให้ให้พี่พี่น้ำหมูกับไอ้อ้ำไง
ระเบิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายโอนในความเป็นเรา